วันนี้จะมาแนะนำการเพิ่มรูปเข้าในอัลบั้มของกลุ่ม ไลน์ นะคะ อันดับแรกกดเข้าไปใน ไลน์ ค่ะ และเลือกกลุ่ม ไลน์ ที่เราต้องการจะส่งงานนะคะ หลังจากนั้นค่ะ มุมบนขวามือจะมีที่เป็นสามขีดให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะเจอคำว่าอัลบั้มนะคะ กดตรงลูกศรที่ชี้ไปทางขวามือค่ะ พอมาเจอหน้านี้นะคะ ก็เลื่อนขึ้นนะคะ หาชื่ออัลบั้มที่เราต้องการส่งงาน อันนี้ต้องดูดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันจะมีค่อนข้างหลายอัลบั้ม ถ้าอันที่เขียนว่าตรวจงานวิชาสังคมนะคะ อันที่ขึ้นต้นว่าตรวจงาน อันนั้นจะเป็นของสำหรับคุณครูเขาตรวจงานให้เราแล้วนะคะ แต่ถ้าเราจะส่งงานนะคะ ให้เราดูที่เป็นชื่อ เหมือนกับอันเมื่อกี้ค่ะ วิชาสังคมปหนึ่ง ใบงานที่ แต่เดี๋ยววันนี้เราไม่ได้ส่งใบที่สี่นะคะ เดี๋ยว เราน่าจะส่งใบที่สองใกล้เจอแล้วค่ะ โอเค ก็จะเป็นอัลบั้มนี้นะคะ วิชาสังคมปหนึ่ง ใบงานที่สอง กดเข้าไปที่รูปภาพเลยค่ะ พอมาเจอหน้านี้นะคะ ให้เลือกที่ด้านล่างขวามือนะคะ ที่เป็นตัวบวก กดเข้าไปทีนึงค่ะ แล้วมันก็จะไปขึ้นที่อัลบั้มรูปในเครื่องของเรานะคะ หลังจากนั้นให้เราเลือกรูปที่เราต้องการส่งค่ะ จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มานะคะ ให้กดตรงตัว T นะคะ ตัวที่สามนับจากข้างบนลงมาด้านขวามือนะคะ ตัวนี้จะเป็นใส่ เป็นการใส่ข้อความบนรูปภาพนะคะ ถ้าเป็นวิดีโอก็เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พิมพ์ชื่อนามสกุลชั้นเลขที่นะคะ ให้เรียบร้อย อ่า หลังจากพิมพ์มาแล้วเกือบจะเรียบร้อยดีนะคะ อ๋อ เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่นะคะ กดเข้าไปที่ชื่อเหมือนเดิมค่ะ ดูด้านขวานะคะ กลางๆที่รูปตัวทีเหมือนเดิมค่ะ กดไปทีหนึ่งเราสามารถเลือกลักษณะข้อความได้ว่าเราจะให้มันเป็นแบบไหน แล้วก็กดตรงกลมๆด้านซ้ายมือเมื่อกี้ค่ะ เพื่อที่จะทำการเลือกสี เพื่อที่ว่าบางทีภาพของเรามันอาจจะไม่ใช่สีขาวเสมอไปเงี้ยค่ะ ก็คือจะทำให้เห็นตัวหนังสือได้ชัดเจนขึ้น ก็เลือกเลือกวันนี้เอาเป็นสีเขียวแล้วกันนะคะ หลังจากเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ มุมบนขวามือนะคะ แล้วก็เลือกวางตำแหน่งให้เรียบร้อย เสร็จแล้วกดต่อไปค่ะ ก็จะมาขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มค่ะ อยู่มุมบนด้านขวามือ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เราก็ได้ส่งงานเข้าอัลบั้มไปแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าส่งผิด ต้องการที่จะลบ เราก็แค่จิ้มเข้าไปในรูปที่เราส่งเข้าไปผิดอะค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มันจะมี สาม จุดอยู่ด้านมุมบนขวามือเหมือนเดิมค่ะ กดเข้าไปทีนึงนะคะ แล้วมันจะขึ้นคำว่าข้อมูลรูปกับลบรูปมาให้ค่ะ เราก็เลือกลบรูปเลยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการสาธิตวิธีการลบรูปในอัลบั้มไปเลยในตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ